โอ้บรรยากาศไอ้เขาเรียกว่าเชิดสิงโตใช่ไหม
น่ารักนะ เออสังเกตเราจะมีเด็กๆเยอะนะหมายถึงว่าเวลามีแอนิเมชันมีอะไรจะเอาเด็กๆเข้ามา
ฮะ
เกี่ยวข้องเพราะเด็กมันน่ารัก
น่ารัก
นะฮะก็
นะนี่ก็เป็นวันเทศกาลตรุษจีนของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับตอนนี้จีนไทยแยกกันไม่ออกแล้ว
ครับ นะฮะ
ไม่รู้ใครผสมใครแล้วตอนนี้นะฮะ
ใครสมัยคุณนี่
คือมันมันแยกกันไม่ออกจริง
คุณจะบอกว่ากลายเป็นพันทางกันหมดแล้วเหรอ
ปัญหา
แหมคุณก็
เออ
แต่ว่าวัฒนธรรมจีนเขาเหนียวแน่นนะเพราะว่าไทยไปผสมจีนเนี่ย
ฮะ ครับ
ก็ยังมีการไหว้เจ้ามีประเพณีจีนอยู่คืออะไรดีๆเราก็รับเอาไว้หมดนะครับวันนี้เนี่ยหลายท่าน
ฮะ ครับ ดีไม่ดีรับหมดแหละคนไทย
หลายท่านไหว้ไปแล้วเมื่อเช้า
ขอให้โยนมาเถอะ
ไหว้เสร็จแล้วก็มานั่งดูพวกเรามาสั่งซื้อสินค้า
ฮะ
Blue Sky Direct กัน
ครับ
นะครับ
วันหลังช่วงในเทศกาลตรุษจีนคุณเอาไก่มาขายบ้างสิเอ้า
อุ้ยแล้ว แล้วเกิดขายไม่หมดก็
คุณก็ต้องขายในสิ่งที่เขาจะต้องซื้อในช่วงเทศกาล
ไม่เอาเดี๋ยว
ไม่ใช่ขายเสื้อตรุษจีนมันก็ไม่ถูกช่วงเวลามันต้องขายไก่ขายเป็ดขายส้มอะไรอย่างเงี้ย
คุณนี่จะให้ผมขายของสดอย่างนั้นเลยเหรอ
เออเปิดตลาดสดเออ
นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยนะครับเราจะไปติดตามความคืบหน้าของการร่างรัฐธรรมนูญกันว่า
แล้ว ครับ
ตอนนี้เนี่ยร่างรัฐธรรมนูญไปถึงไหนแล้วแล้วก็การที่มีการเชิญคณะของพรรคการเมืองต่างๆมาคุยมาประชุมร่วมกันกับกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
มีความคืบหน้าอย่างไรรัฐธรรมนูญจะเป็นยาที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับประเทศให้เดินหน้าไปได้หรือเปล่านะครับเพราะดูเหมือนจะเป็นยาเม็ดใหญ่ที่จะช่วยในเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยนะครับเราติดตามความคืบหน้าของการร่างรัฐธรรมนูญครับกับโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับคุณคำนูณสิทธิสมานตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับคุณคำนูนครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับท่านผู้ชมครับ
ครับคุณคำนูนครับตอนนี้หลังจากที่มีการคุยกับพรรคการเมืองต่างๆแล้วเนี่ยนะครับได้ข้อสรุปยังไงบ้างครับได้ความคิดเห็นอะไรที่นำจะนำมาใช้ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่บ้างครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็เราก็รับฟังความคิดเห็นของเขามานะครับ ก็มีทั้ง
ครับ
เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยในบางประเด็นนะฮะ แต่ว่าโดยสรุปก็
ครับ
เกิดความเข้าใจกัน มากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการเลือกตั้งสัดส่วนผสมนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ยังคงมีความเห็นที่เห็นต่างในบางประเด็น แล้วก็จะได้นำมา เป็นข้อมูลพิจารณาทบทวนใน เมื่อถึงมาตราที่เกี่ยวข้องต่อ
ครับ
ครับ
ไปซึ่งก็จะถึงสัปดาห์หน้าครับ
อืม แล้วตอนช่วงนี้เนี่ยนะครับเห็นในข่าวว่าตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องการแบ่งภาคของสัดส่วนระบบสัดส่วนแล้วเนี่ยนะครับจากแปดภาคเดิมเป็นหกภาคเนี่ยลักษณะการแบ่งเป็นหกภาคแบ่งตามลักษณะภูมิประเทศหรือตามประชากรแบ่งยังไงครับ
ก็ อันนี้ก็จะมาจากข้อเสนอของอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรกุลเป็นหลักนะครับตั้งแต่มาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการนะฮะก็
ครับ ครับ
คงจะแบ่งภาคตาม ไม่ให้มันขัดความรู้สึกนะฮะ
ฮะ
คือคือไม่ใช่เอา อีสานมารวมกับตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
ครับ
ครับ
จะให้เป็นภาคตาม ภูมิศาสตร์เป็นหลักนะครับ ก็เพื่อให้เกิดความ คุ้นชินเคยชินนะครับ
ครับ ในใน
แต่รายละเอียดก็คงต้องไปดูในกฎหมายประกอบอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
ในชั้นนี้เนี่ยถ้าว่านี่คือระบบบัญชีรายชื่อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ในชั้นนี้ถ้างั้นประชาชนเวลาพอแบ่งเป็นหกภาคในลักษณะที่ว่าแล้วเนี่ยอย่างสมมุติว่าที่จะเอาเป็นภาคใต้ก็ไล่ตั้งแต่เพชรบุรีลงไปเพื่อได้สัดส่วนประชากรที่พอๆกันเนี่ยนะครับ ประชาชนเขาเลือกเลือกยังไงครับเขาเลือกในกในขอได้เลยหรือว่ายังเลือกแบบที่เคยเลือกมาเหมือนเดิมเอาสัดส่วนคะแนนครับ
ก็ สำหรับเขตเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็จะเป็นเขตละคนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็แบ่งตามจำนวนประชากร
ครับ
ก็ สองร้อยห้าสิบเขต
ครับ
แต่ส่วนหกภาคนี่ก็ถือว่าเป็นบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองหรือของกลุ่มการเมือง
ครับ
ประชาชนก็คือจะ เวลาเข้าไปเนี่ยครับก็จะเลือก เลือกเอ่อสองอย่างคือหนึ่งเลือก เขตเลือกตั้งของตัวเองนะครับแล้วก็เลือกบัญชีรายชื่อนะครับ
ครับ ฮะ ฮะ
แต่ยังอีกประเด็นหนึ่งที่ มีความเห็นต่างกันอยู่ก็คือว่า กรรมาธิการเนี่ย แต่เดิมเนี่ยกรรมาธิการเห็นว่า จะให้ประชาชนเนี่ย เลือกรายชื่อหนึ่งในบัญชีรายชื่อด้วยนะครับ
อืม
ครับ
ที่เป็นระบบที่เรียกว่า Open List
ฮะคือเรียงเบอร์เองถูกไหมครับ
นะฮะก็คือว่า คือพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองเนี่ยนะฮะก็จะจัดอันดับมาใช่ไหมครับหนึ่งสอง
ฮะ ครับ
ครับ
สามสี่ห้านะฮะ
ครับ
เวลาได้ก็จะได้ไปตามอันดับนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่า ในระบบที่กรรมาธิการคิดเนี่ยคือว่า นอกจากจะให้ประชาชนเลือก หนึ่งบัญชีรายชื่อแล้วเนี่ยนะฮะก็จะให้เลือกชื่อหนึ่งในบัญชีรายชื่อนั้น
ครับ
เพื่อเอาคะแนนมารวมกันแล้วก็เป็นการจัดอันดับจากประชาชนเอาเอง
อืม
ซึ่งก็หมายถึงว่าถ้าบัญชีรายชื่อนั้นเนี่ยจะได้สสเติมเข้าไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อาจจะไม่ใช่ตามลำดับที่พรรคหรือกลุ่มการเมืองจัดมาก็ได้
ครับ
นะฮะซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยทาง พรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองเนี่ยยังคงมีความเห็นต่างว่าไม่ควรจะให้ประชาชนมาเลือก จัดอันดับเองอีก
ครับ
นะฮะ
ฮะ
และประกอบกับก็มีความเห็นว่ามันจะเป็นความยุ่งยากในการนับคะแนนอะไรตามสมควรนะครับ
ครับ
เพราะว่าก็คือจากที่เดิมเนี่ยประชาชนจะต้องเลือกสองใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือจะต้อง จะต้องกาอีกหนึ่งก็คือการายชื่อหนึ่งในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองจัดมา
ครับ
แต่ประเด็นนี้เมื่อถึงรายมาตราเนี่ยก็จะพิจารณากันอีกทีหนึ่งก็ ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็น่าจะรู้ครับว่าผลจะออกมาอย่างไรครับ
ครับ
ตามแบบของอาจารย์ปริญญาที่ที่แยกเป็นหกภาคเนี่ยนะครับ แยกตามภูมิศาสตร์แต่ว่าอัตราส่วนหรือจำนวนประชากรอาจจะไม่เท่ากันอาจจะใหญ่เล็กไม่เท่ากันอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับก็คงพยายามให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดครับ
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่มีการพูดถึงแล้วห่วงกันเยอะก็คือว่าพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนศรีธนญชัยคือนั้นก็แยกส่งแยกบัญชีรายชื่อไว้พรรคหนึ่งแยกส่ง แบบเขตไว้พรรคหนึ่งเพื่อให้มันไม่มาดึงคะแนนกันเองหรือเพื่อให้ได้จำนวนสสให้มากที่สุดเนี่ยนะครับ
ก็ ขอให้ดู ขอให้ดูรายมาตราที่จะออกมานะครับเพราะว่า
ครับ
ตั้งแต่เราตกลงในหลักการในเรื่อง ที่จะให้มีการเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสมเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้มี ความเห็นเข้ามาเยอะนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะความเห็นที่ว่า อย่างที่ท่านว่านี่แหละก็คือจะมีศรีธนญชัยเป็นต้น
ครับ ฮะ
ครับ
ว่า พรรคตัวเองเนี่ยจะส่งแต่บัญชีรายชื่อ
ครับ
แล้วก็ส่งผู้สมัคร เขตเลือกตั้งเนี่ยเป็นอิสระหรือเป็นพรรคนอมินี
ฮะ
ทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันจะทำให้ตัวเลขออกมาเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นไปตามที่ต้องการนะครับ
ครับ
เราก็พยายามที่จะ อุดช่องว่างนี้ทั้งหมดในบทบัญญัติต่างๆนะครับซึ่ง เดี๋ยวเมื่อตัวบทบัญญัติออกมาเนี่ยก็จะพอมองเห็นชัดเจนนะครับว่าตลอดระยะเวลา สองสาม เดือนหลังจากตกลงในหลักการอันนี้แล้วเนี่ยเราก็ได้พยายาม คิดค้นแล้วก็พยายามแก้ทางเพื่อให้เกิด เพื่อให้เกิด ผลตามเป้าหมายมากที่สุดนะครับ
ครับ มาจนถึงขณะนี้แล้วเนี่ยกรรมาธิการยกร่างไปได้กี่มาตราถึงภาคไหนแล้วครับคุณคำนวณฮะ
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน ภาคสำคัญนะครับในในช่วงสัปดาห์นี้ก็คืออยู่ใน ภาคที่สี่การปฏิรูปและการสร้างความปรองดอง
ครับ
นะครับตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเสร็จ ภาคที่สี่การปฏิรูปและการสร้างความปรองดอง
ครับ
เพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะขึ้นต้น หมวดสำคัญนะครับก็คือผู้นำการเมืองที่ดีและสถาบันการเมือง
ครับ
ครับ
ก็คือหมายถึง เรื่องรัฐสภาเรื่องสภาผู้แทนราษฎรเรื่องวุฒิสภา
ครับ
เรื่องคณะรัฐมนตรีทั้งหมดนะครับ
ฮะ
ทีนี้เมื่อเมื่อสิ้นสัปดาห์หน้าก็คือภายใน สิ้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับก็ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย บทหลักใหญ่ๆเนี่ยก็น่าจะเสร็จสิ้นไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
นะครับก็จะเหลือต้นเดือนมีนาเนี่ยก็จะเป็นการ เก็บตก แล้วก็ทบทวนนะครับตลอดเดือนมีนาคมก็คงจะเป็นเรื่องของการทบทวน
ครับ
ซึ่งเราคาดการณ์ว่า เนื้อหาหลักๆเนี่ยน่าจะเสร็จภายในครึ่งเดือนมีนาคมแล้วก็ ครึ่งหลังของเดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็นการทบทวนแล้วก็ จัดทำ เจตนารมณ์ประกอบ
ครับ
ก็คือว่า วันที่เราจะส่ง ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยคือวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ
ครับ
การส่งเข้าไปเนี่ยจะไม่ใช่เพียงเป็นการส่งร่างขาวๆ เท่านั้นนะฮะแต่จะมีร่างรายมาตรา
ครับ
ขาวๆไม่มีหมายเหตุไม่มีอะไรเนี่ยหนึ่งฉบับอีกหนึ่งฉบับเนี่ยก็จะเป็นร่างที่
ครับ
ประกอบตาราง สามถึงสี่ ช่องนะด้านซ้ายก็เป็นบทบัญญัติรายมาตรา
ครับ
ด้านกลางเนี่ยก็จะเป็นเจตนารมณ์ของแต่ละมาตรานะครับ
อืม
แล้วถัดไปอีก สามสี่ ช่องก็จะเปรียบเทียบให้เห็นว่ามาตรานี้เนี่ยเปรียบเทียบได้กับรัฐธรรมนูญ สี่สิบ มาตราอะไรรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ มาตราอะไร
ครับ
รัฐธรรมนูญ ห้าสิบเจ็ด มาตราอะไรนะครับเพื่อให้การพิจารณาของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยเป็นไปอย่างมีระบบและเวลาอภิปรายเนี่ย
ครับ
ก็ก็จะได้มีการอ้างอิงได้มากยิ่งขึ้นก็จะใช้เวลาทำตรงนี้เนี่ยผมว่าก็คงไม่ต่ำกว่าครึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนนะครับ
ครับ
จะเป็นเอกสารที่หนามากนะครับ
แปลว่าตลอดร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีอธิบายเจตนารมณ์ไว้คู่ขนานตลอด เพื่ออนาคตในการตีความรัฐธรรมนูญก็จะง่ายขึ้นด้วยไหมครับว่าไอ้มาตราเนี้ยเขียนอย่างนี้เพราะอะไร
ใช่ครับใช่ครับ คือ คือร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเราให้ความสำคัญกับการจัดทำบันทึกเจตนารมณ์มากนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าบันทึกเจตนารมณ์ที่จะทำในช่วงแรกนี้จะยังไม่สมบูรณ์
ครับ
อืม
เพราะว่าจะเป็นบันทึกเจตนารมณ์ที่เราจะเอาจาก กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเป็นหลักนะครับแต่บันทึกเจตนารมณ์ของจริงที่จะเสร็จสิ้นหลังจากร่างรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นในเดือน กรกฎาคมสิงหาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีที่มาของแต่ละมาตราตั้งแต่ ชั้นอนุกรรมาธิการชั้นยกร่าง แล้วก็ การเสนอขอแก้ไขเข้ามาจากทางสปชครมคสชแล้วก็การตัดสินใจของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับอันนั้นก็จะเป็นฉบับสมบูรณ์ครับ
การมีเจตนารมณ์บันทึกไปด้วยเนี่ยจะช่วยไหมครับว่ากรณี <coughs> พวกศรีธนญชัยบอกว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญ แต่ว่าพอมาขัดกับเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญแล้วนี่จะช่วยให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ไหมครับว่าอันเนี้ยมันขัดเจตนารมณ์
ก็น่าน่าจะเป็นการช่วยศาลรัฐธรรมนูญ ได้มากขึ้นนะฮะ
ครับ
เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการ ตีความรัฐธรรมนูญก็ก็เป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญเวลามีปัญหา
ครับ
แล้วก็มีการเคยมีการ ค้นลงไปถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญซึ่ง บันทึกเจตนารมณ์เนี่ย มีการทำขึ้นอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
ครับ
แต่ว่าก็จะยังไม่ ไม่ถึงกับละเอียดมากนะ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยเราเราตั้งใจจะจะให้ละเอียดนะครับคือ
ฮะ ฮะ
เป็นต้นว่าเมื่อถึงมาตราหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะ มีบันทึกไว้แล้วเราก็จะมีเชิงอรรถเนี่ยนะครับย้อนไปดูถึง
ครับ อืม
บันทึกการประชุมของกรรมาธิการยกร่างในแต่ละครั้ง
ครับ
นะฮะ แล้วก็อาจจะมีเชิงอรรถเนี่ยบันทึก ลงไปถึงรายงานชวเลขครั้งที่เท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะครับเพื่อไปค้นคว้าตามไปถึงนะฮะเพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการประชุม
อืม
กรรมาธิการยกร่างเนี่ยก็จะมีบันทึกการประชุมที่ค่อนข้างละเอียดนะฮะ
ครับ
บาง บางครั้งเนี่ย ถึงหกสิบหน้าถึงแปดสิบหน้านะฮะแล้วถ้านอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี บันทึกชวเลขคือรายงานชวเลขที่ใครพูดอะไรว่ายังไงก็ถอดเทปไปคำต่อคำตามนั้น
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วเนื่องจากพอตั้งหลักแบบนี้เนี่ยใน การอภิปรายในแต่ละมาตราในชั้นกรรมาธิการยกร่างเนี่ยก็ ก็จะมีการถกเถียงกันแล้วบางประเด็นเนี่ยก็จะบอกว่าอ่ะอันนี้ก็ให้บันทึกไว้ในเจตนารมณ์ไว้ว่าให้หมายความอย่างนี้
ครับ
ครับ
อย่างเป็นต้นว่าคำว่าเพศสภาพที่บรรจุไว้ในหมวดสิทธิเสรีภาพเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีการอภิปรายกันว่า เอ๊ะมันต้องมีคำว่าเพศวิถีด้วยหรือไม่ก็อภิปรายกันไปยาว
อืม
แล้วก็สรุปว่าคำว่าเพศสภาพเนี่ยให้หมายความรวมถึงเพศวิถีด้วย อันนี้ก็จะจดไว้ในบันทึกเจตนารมณ์
อืม
นะครับ หรืออย่างเป็นต้นว่าการคัดเลือกผู้จะมาเป็นกรรมการองค์กรตามรัฐธรรมนูญบางองค์กรเนี่ย ให้คัดเลือกจากผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตและมีความเป็นกลางทางการเมืองเป็นที่ประจักษ์นะฮะ ก็อภิปรายกันว่าความเป็นกลางทางการเมืองเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือไม่
ครับ ครับ
ครับ
นะฮะความเป็นกลางนี่หมายถึงว่าตลอดชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยท่านไม่เคยออกความเห็นไม่แสดงความคิดเห็นอะไรเลย
ครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นกลางอะไรอย่างนี้เนี่ยถูกต้องหรือไม่
ครับ
ครับ
ก็อภิปรายกันว่าไม่ใช่อย่างนั้น ความเป็นกลางทางการเมืองไม่ใช่หมายถึงการทำตัวเป็นพรหมลูกฟักไม่รับรู้อะไรเลยแต่หมายถึง
ครับ ฮะ ครับ
ฮะ
การ ไม่เป็นฝักฝ่ายทางการเมือง
ครับ
ไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่เป็นสมาชิกกลุ่มการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็จะมีการบันทึกจดไว้ใน
ครับ
เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญถ้าเกิดเกิดการตีความขึ้นในอนาคต
ครับ
ถ้าเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็ก็ คู่กรณีก็อาจจะหยิบยกเอา บันทึกเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญเนี่ยมาอ้างอิงได้ครับ
ครับ
ครับ
มันเอ่อบอกได้ว่าช่วงไฮไลท์คือช่วงสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าใช่ไหมครับที่ดูเหมือนเรื่องสำคัญสำคัญอย่างเรื่องปฏิรูปเรื่องการปรองดองสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเรื่องของการได้มาซึ่งอำนาจเอ่อก็จะไปอยู่ในสัปดาห์หน้า
ใช่ครับไฮไลท์ก็สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าแน่นอนที่สุดครับเพราะว่า
ครับ
เรื่องภาคที่สี่การปฏิรูปและการสร้างความปรองดองก็ไม่เคยมีมาในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆนะครับ
ครับ
และความพิเศษของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือว่า เมื่อรัฐธรรมนูญบังคับใช้แล้วเนี่ย มันก็จะมีกลไกพิเศษที่ จะผลักดันการปฏิรูปและการสร้างความปรองดองเนี่ย
ครับ
ต่อเนื่องไปถึง ช่วงระบอบการเมืองตามปกติที่มีการเลือกตั้งมีรัฐบาลที่อาจจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามา
ครับ
แต่ว่ากลไกตัวนี้เนี่ย จะคงอยู่ ในระยะเวลาห้าปี
อืม
เมื่อสิ้นระยะเวลาห้าปีแล้วเนี่ย เนื้อความในภาคที่สี่การปฏิรูปและการสร้างความปรองดองเนี่ยก็จะสิ้นสภาพไป
ครับ
ไม่ต้องมายกเลิกไม่ต้องมาอะไรนะครับยกเว้นแต่จะมีการลงประชามติ
ครับ
เพื่อต่ออายุ ภาคนี้ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นความพิเศษ
ครับ
ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าจะมีกลไกใดที่
อืม
ตั้งขึ้นมาเพื่อดำเนินการขับเคลื่อน การปฏิรูป ซึ่งจะต้องมี ช่องทางที่พิเศษแตกต่างไปจากการบริหารราชการแผ่นดินตามปกตินะครับ
ครับเดี๋ยวในช่วงสัปดาห์หน้าจะต้องขอสัมภาษณ์ทางคุณคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อได้ข้อยุติเรื่อง
สัปดาห์หน้าก็จะไปทำงานกันต่างจังหวัดครับ
ที่ชลบุรีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ครับครับเอาละคงได้ติดตามกันต่อนะครับเช้านี้ขอบคุณนะครับคุณคำนวณครับ
ครับผมยินดีครับผม ครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับเป็นความคืบหน้าที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าเขาร่างกันไปถึงไหนแล้วนะครับ
ครับดูเหมือนจะสำคัญเลยนะครับช่วงนี้มีทั้งพูดถึงเรื่องปรองดองสัปดาห์หน้า
ครับ
<coughs> การได้มาซึ่งสสสวนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีก็จะได้ข้อสรุป
ครับ จริงๆเป็นหมวดเขาจะเป็นหมวดสามนะแต่ว่าเขาข้ามมาก่อน
คร่าวๆในสัปดาห์หน้า เอาเหรอเอาไฮไลท์มาดูก่อน
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเราอ่านหนังสือแล้วเรา
เขาเขาข้ามไว้แล้วเข้ามาเพราะว่าเป็นประเด็นสำคัญคือถ้ามันมาติดเสียก่อนเนี่ยไอ้ข้างหน้ามันไปไม่ถึงไง
อ๋อเหรอครับเลย
เพราะงั้นเขาก็ไปข้างหน้าก่อนแล้วก็กลับมาตรงนี้
เอาผมเพิ่งรู้นะนี่ เหมือนว่าคนเขียนนิยายเขาไปเขียนตอนจบก่อนแล้วก็ไปเขียนตอนกลาง
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือแบบเฮ้ยอยากได้ตอนจบแล้วจบอย่างนี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวเขียนตอนกลางทีหลัง
ฮะ กลัวว่าจะเป็นอะไรเพราะมันถกเถียงกันเยอะแน่นอนนะครับเอาละครับก่อนที่จะหมดเวลานะครับผมเอาความพยายามของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่พิสูจน์ได้เลยว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นและความสำเร็จก็ตามมา
ครับผม โอเค
นะฮะไปดูฮะนี่นี่เขาเอ่อเขาแข่งกีฬามาราธอนที่สหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ
นะครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เขาวิ่งกันมาเนี่ยไอคนที่วิ่งไม่ได้รอบก็วิ่งกันอยู่เรื่อยๆนะแต่
แล้วคุณ
แต่มีคนคนหนึ่งคลานอยู่เห็นไหม เห็นไหมฮะไฮวอนนิติสนะครับเป็น นักกรีฑาหญิงชาวเคนยานะครับ คือแกวิ่งมาถึงเหลือร้อยเมตรสุดท้ายนะฮะแล้วแกคือคือสูญเสียน้ำสูญเสียน้ำแล้วก็สภาพร่างกายอ่อนแอมากเลยนะครับแต่ว่าแล้วก็ที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่สนามนี่เขาก็เอารถเก้าอี้วีลแชร์เนี่ยไปไปไปรับไปรับเธอแต่เธอปฏิเสธไม่ยอมไม่ยอมนั่งเก้าอี้นะครับเพราะว่าถ้าเธอนั่งเก้าอี้เมื่อไหร่เท่ากับว่าเธอต้องถูกออกจากการแข่งขัน
หมดแรง ไม่ <laughs> เอารถเข็นมาตาม อ่า อ่า อ่าเอาแล้วถูกประคองเมื่อกี้นี้ล่ะ
อ่าเธอ แล้วก็ถึงเส้นชัยแล้วไงดูนะนี่นี่คลานมานี่นี่เขาข้ามเส้นชัยปั๊บเจ้าหน้าที่ก็จับทัวยกเธอขึ้นมานี่ก็บอกเป็นสปิริตที่ได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องนะครับแล้วเธอได้ที่เท่าไหร่รู้ไหม
อ๋ อ เออ ที่
สาม
ฮะ
อ่าคลานเข้าเส้นชัย
โอ้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริง
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยกย่องเป็น นักกรีฑาชาวเคนยานะครับไอวอนนิติสนะครับซึ่งเคนยานี่ก็ได้ชื่อว่าอายุยี่สิบเก้าแล้วนะครับได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่พวกมาราธอนเนี่ยเขาสุดยอดของโลกเลย
อันนี้ ทำให้นึกถึงนิทานอีสปเรื่องกระต่ายกระเต่าเลย
เหรอฮะ
<laughs> ไม่เพราะค่อยๆคลานเข้าเส้นชัยไง
ค่อยๆคลานเข้าเส้นชัย
ครับ
ดูหน้าตานะหน้าตาแบบอิดโรยมากนะครับเพราะสูญเสียน้ำมากนะครับอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ครับ ครับ ครับก็วันนี้วันไหว้ พรุ่งนี้วันเที่ยวนะครับ
ฮะ
ก็ขอให้คุณผู้ชมที่จะออกเดินทางไปท่องเที่ยวในวันพรุ่งนี้ ไปไหนมาไหนเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับเที่ยวใส่เสื้อสีม่วงด้วยนะ
เดินทางด้วยความ รอบคอบ
อืม
ตรุษจีนเขาขอใส่สีแดงกันหน่อยมั้ง
อ๋อเออจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
นะตรุษจีนเขาขอใส่สีแดงกันหน่อย แต่ไม่แต่ซื้อเสื้อซื้อเสื้อสีม่วงของฟ้าวันใหม่ไปเก็บไว้
ฮะคุณ ฮะ
นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ใส่แน่อย่างน้อยๆวันเสาร์สีม่วง
มี มีคนเก็บเสื้อแดงใส่ตู้ไว้นานแล้วได้โอกาสวันสองวันนี้แหละรีบเอามาใส่ซะ
หลายคนหลายคนพรุ่งนี้ไปเที่ยวมะรืนนี้ไปเที่ยวต่อเนื่องไปถึงวัน
ฮะ
วันอาทิตย์
ครับ
ยังไงก็พกฟ้าวันใหม่ไปด้วยนะครับเพราะว่าจะสามารถดูทางแอปพลิเคชันได้ทั้งทาง
ฮะ
มือถือระบบทุกระบบอะที่เป็นสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Apple Samsung จะเป็นระบบ โอ ไอ เอส หรือระบบอะไรก็ตาม ถ้าเป็นสมาร์ทโฟน
ฮะ
สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันของเราไปดูได้แอปพลิเคชันยังเป็นชื่อเดิมอยู่นะครับชื่อว่า Blue Sky Channel พกเราไปด้วยครับ
ดูได้ ครับ ครับ
ไปที่ไหนทั่วโลกก็ยังดูเราได้อยู่
ฮะ
ก่อนเดินทางถ้าจะเดินทางไกลก็
ถ้าไม่พอใจเราก็สมาร์ทโฟนของท่านนะครับโยนทิ้งน้ำไปเลยฮะ
ก่อนโยนทิ้งน้ำเอาสมาร์ทโฟน โทรสั่งซื้อสินค้าก่อน ส่งท้ายที่ศูนย์สอง
<laughs> เกิดไม่พอใจขึ้นมา <laughs> นึกได้อีกทีเฮ้ยโทรศัพท์ตูนี่หว่า
<laughs> โทรสั่งซื้อสินค้าด้วยนะครับ ศูนย์สอง
ฮะ
สามศูนย์แปด ศูนย์ห้าห้าห้า ทุกลมหายใจเราอยู่ได้ก็เพราะว่าคุณผู้ชมช่วยเราเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับวันนี้ลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
鸿运门儿开，富贵财运来，我祝你行大运哦，我恭喜你发财，幸福人人爱，吉祥乐开怀，我愿你发大财啊，我祝福你精彩。做地主，加薪，红包，加八倍，大王，恭喜发财！恭喜发财！恭喜发财，红包拿来，不给红包打成熊猫。